สวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามช่อง YouTube ปอยฝ้ายมาลัยพรนะครับเมื่อนี้ผมมา ทำลงท่านนะครับ แจกน้ำปลาร้าแซ่บปิ่นโตนะครับเจ้าภาพนะครับโดยเฉพาะคุณแม่สมถวิล อำเภอเขื่องในนะครับคุณแม่สมถวิลอำเภอเขื่องในบริจาคร่วมสิบห้าลังครับพี่น้องครับมื้อนี้ไปเลยครับผมพระเจ้าท่าครับ
ญาติโยมท่านใดมาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ท่านคะมีหลาย ๆ ท่านเข้ามาแล้วนะคะ ส่วนเจ้าภาพกฐินนะคะมาถึงแล้ว ที่กองอำนวยการมีเจ้าหน้าที่คอยบริการทุกท่านนะคะ ท่านที่ลงทะเบียนชื่อไว้แล้วติดต่อกับกองอำนวยการที่จุดที่หนึ่งค่ะ
งานใหญ่นะครับงานใหญ่
ท่านที่ยังไม่มีชื่อนะคะแต่เป็นเจ้าภาพกองกฐินติดต่อได้ที่จุดอำนวยการจุดที่สองค่ะ
พี่น้องที่เคารพรักงานใหญ่มากนะครับ คุณเอาลงท่านครับ มื้อนี้ต้องขอบคุณคุณแม่สมถวิลนะครับเด้
หลังจากนั้นก็
อกับเสียตั้มนะครับ
ไปรับมงคล
อ่า
มงคลที่ระลึก
เป็นเจ้าภาพน้ำปลาร้าสิบห้าลังนะครับมาแจกพี่น้องคนละขวดละขวดละขวดนะครับ นะครับมื้อนี้ร่วม อนุโมทนานำเด้อแม่เด้อนะครับ สำหรับสวนแตนมื้อนี้เพิ่นกา เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลนำนะครับเพิ่นเฮ็ดโรงทานคือกันน้ำผลไม้นะครับผม <coughs> ไปพี่น้องพาไปเบิ่งโรงทานของเฮา นะครับ โรงทานที่แปดเหรอ เต็นที่ห้าสวัสดีครับ เต็นที่ห้าอยู่ไสครับ
เต้นที่ห้าอยู่นี่ครับ นั่นครับเต้นที่ห้า
โอ้
โต๊ะที่เท่าไหร่ครับ
โอ้
นี่ครับเต้นที่
เต็นที่ห้าขอบคุณครับ คนหลายครับพี่น้องครับ เดี๋ยวนะครับ อยู่ใส่นอกบ้านนี่ออกไปเลิกๆเต็นท์ที่ห้า โรงทานที่แปดสิบสี่ เป็นโรงทานที่แปดสิบสี่นะครับ โอ้คนหลายแห้งพี่น้องเอ้ย อนุโมทนาบุญน้ำเด้อคุณแม่สมถวิลนะครับ สิบห้าลังสิบห้าลัง เดี๋ยวไปหาน้ำปลาร้าเข้ากันครับผม เพิ่นรอแจก ข้างในครับ
ขยะให้เราด้วยนะครับขอบคุณครับ ท่านใดที่รับประทานเสร็จแล้วนะครับช่วยกรุณา
ก็นะครับ
นำขยะไปทิ้งที่ถังขยะให้เราด้วยนะครับขอบคุณครับ ท่านใดที่รับประทานเสร็จแล้วนะครับ
โอ้เห็นแล้วครับ
ญาติโยมที่มาถึงแล้วนะคะ ขอเชิญรับประทานอาหารได้ที่โรงทานนะคะ
สวัสดีครับทีมงานครับ
วันนี้มีเจ้าภาพ
สวัสดีจ้า
อำนวยความสะดวกแล้วก็เตรียมข้าวปลาอาหารให้ทุกๆท่านนะคะ
อามีผู้ไทยบ่ มีผู้ไทยให้บ่
อย่างเหลือเฟือ
สวัสดีจ้าสวัสดีครับแม่ครับ จ้า
และทั้งนี้เราต้องขอหน่อยนั้นถ้าท่านนำมาทานในประรำพิธี
เอาไปกราบหลวงพ่อกันบ่ เดี๋ยวไปกราบหลวงพ่อกันครับเดี๋ยวจะมาร่วม
ไม่มีถังขยะนะคะ มีคนมาทิ้งไว้ที่ประรำพิธีแล้ว เจ้าหน้าที่ก็จะต้องคอยตามเก็บ แต่เจ้าหน้าที่เราก็มีหน้าที่ที่ต้องทำหลายๆสิ่งนะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ทุกท่าน ก็เลยขอความร่วมมือทุกท่านค่ะ ไม่นำเครื่องดื่มอาหารคาวหวานต่างๆ เข้ามาในประรำพิธีนะคะ เนื่องจากว่า มีทั้งมดสัตว์แมลงสัตว์กัดต่อยอะไรทั้งหลายนะคะ ท่านไปแล้ว แต่ว่าอาหารที่ท่านนำมาท่านทิ้งไว้เป็นภาระของผู้อื่นที่ต้องคอยตามเก็บ ดังนั้นก็ขอความร่วมมือไม่นำมาทานในประรำพิธีค่ะ เจ้าหน้าที่ที่โรงทาน เจ้าหน้าที่จิตอาสานะคะ ได้เตรียมทั้งเก้าอี้โต๊ะถังขยะไว้ให้ท่านแล้ว และโรงทานก็อยู่ใกล้กับห้องน้ำเดินเข้าห้องน้ำสะดวกด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ พิธีที่จะทำวันนี้เป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์และเป็นพิธีของสาธุชนทุกๆท่าน เรามีหลายๆคนนะคะ วันนี้หลายร้อยหลายพันชีวิต ซึ่งจะเข้ามาร่วมพิธีกันทำพิธีในวันนี้สั่งสมเป็นบุญ
กล้อง
ค่ะแล้วก็เราจะเริ่มเข้าสู่พิธีทอดกฐินนะคะ โดยประธานในพิธีจะจุดธูปเทียนบูชาพระพระรัตนตรัยของเรานะคะ ก็จะกล่าวคำถวายหกทิศด้วยกันนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ถวายผ้าไตรเอกค่ะ
ค่ะ
ถึงแม้ขาดความรวยด้วยทรัพย์สิน แต่น้ำใจไมตรีมีอาจิน ปรากฏดูไกลกว่าเก่าก่อน ให้มีสุขพร้อมพรั่งดังอวยพร ให้ถาวรมั่นอำนาจปรารถนา ขอเชิญชวนหมู่ญาติประกาศการบำเพ็ญทานเสริมสร้างทานกุศล ขอเชิญชวนหมู่ญาติสาธุชน ร่วมกุศลเลิศล้ำด้วยทาน ได้เป็นสิ่งที่มั่นใจเรายิ่งดังมาพึ่งเพื่อบำรุงวัดไว้อย่าไว้วัน ผลคือส่วนฤทัยแม่จากทานเชิญพร้อมกันทำ เรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านจริงๆนะคะ ที่เดินทางมาร่วมบุญในวันนี้นะคะกับ การทอดกฐินสามัคคีวัดป่าเจริญราษฎร์ค่ะ
ค่ะและขออนุโมทนาสาธุบุญกับเจ้าภาพกองกฐินและญาติโยมที่มาปักต้นผ้าป่าหากฐินนะคะ ที่ตรงกลางประรำพิธีค่ะ ก็มีญาติโยมเข้ามาร่วมกันปักผ้าป่าหากฐินนะคะ ทั้งสีแดง สีเขียว สีม่วงนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ มีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกให้นะคะ
แล้วเราจะไปเอายังไงอ่ะ
เพราะว่าคนก็จะเริ่มเริ่มเยอะกันแล้วนะคะพี่เพราะฉะนั้น เรา เริ่มเวลาคนเยอะค่ะอาจจะมีเบียดเสียดกระทบกระทั่งกันบ้างนะคะวันนี้เรามาทำบุญกันแล้วก็ทำใจร่มๆเย็นๆนะคะเพราะเขาว่ากันว่าคนดีอารมณ์ดีมีเสน่ห์ คนขี้เหร่อารมณ์ร้ายไม่สุขสม ถ้าขี้เหร่อารมณ์ดีมีนิยม
น้ำปลาร้าอยู่ไหน
ต่างชื่นชมยินดีและปรีดาเกิดเป็นคนทั้งทีต้องดีบ้างอย่าคิดสร้างสิ่งชั่วมัวมุสาต้องทำดีมีจิตคิดเมตตาปวงประชาชื่นชมนิยมเอ่ยวันนี้วันดีนะคะเรามาทำบุญก็ยิ้มแย้มแจ่มใสจิตใจเบิกบานนะคะแล้วก็ช่วงบ่ายนะคะเราก็มาเตรียมความพร้อม ร่วมพิธีทอดกฐินสามัคคีด้วยกันนะคะตอนนี้ก็เติมพลังกันก่อนนะคะที่โรงทานของเรานะคะมีหนึ่งร้อยกว่าโรงทานนะคะที่มีญาติโยมที่ใจบุญนะคะลงชื่อพร้อมเป็นเจ้าภาพโรงทานเนี่ย แค่เราลงใน Facebook เราแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะเต็มเลยนะคะก็น่าชื่นใจมากๆเลยนะคะที่แบบว่าทุกท่านเนี่ยอย่างที่ทราบกันดีสภาพเศรษฐกิจนะตอนนี้ก็อาจจะไม่เหมือนเดิมนะคะหลังจากโควิดแต่เชื่อว่าหลังจากนี้จะดีแน่นอนเพราะว่าผลบุญที่ทุกท่านได้ทำกันในวันนี้นะคะย่อมส่งผลให้ทุกท่านมีทั้งความสุขความเจริญมีกินมีใช้เหลือเก็บเหลือใช้ไม่หมดเลยนะคะไม่ว่าภพชาติใดก็ตามนะคะ เรียนเชิญทุกท่านที่โรงทานได้เลยนะคะเติมพลังให้อิ่มท้องกันก่อนนะคะแต่ว่าขอความร่วมมือว่า ไม่นำอาหารเครื่องดื่มทุกชนิดเข้ามาในบริเวณประรำพิธีนะคะถ้าจำเป็นจริงๆอนุญาตได้แค่น้ำเปล่าเท่านั้นนะคะแล้วก็
แถวโน้นครับแถวโน้น เข้าแถวทางโน้นนะครับ
หากกินหมดแล้วเนี่ยขอความร่วมมือนำไปทิ้งที่ถังขยะที่เจ้าหน้าที่จัดเตรียมไว้ให้นะคะหากท่านอาจจะไม่ได้ยินเสียงที่เราประชาสัมพันธ์นะคะขอความร่วมมือญาติโยมที่ได้ยินนะคะช่วยบอกต่อนะคะให้กับพี่ๆญาติโยมท่านอื่นได้ทราบด้วยนะคะถ้าพี่ๆหรือว่าท่านไหนนำอาหารเครื่องดื่มเข้ามาในประรำนะคะขออนุญาตเจ้าหน้าที่ขออนุญาตเรียนเชิญให้ทานนอกประรำให้เสร็จก่อนนะคะแล้วก็ จากนั้นถึงเข้ามาได้นะคะ
เจด้าฮะ
มีเจ้าหน้าที่กระซิบมานะคะว่าอีกประมาณสามสิบนาทีนะคะสามสิบนาทีครึ่งชั่วโมงนะคะเราจะมีเขาเรียกว่านาทีทองไหมคะ โยมชอบเรียกกันว่าเป็นนาทีทองนะคะที่จุดประชาสัมพันธ์นะคะเป็นอะไรดีคะ อ่ามียันโสรสมหามงคลนะคะ เขาเรียกว่ายันกินไม่อดนะคะ ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะ มีท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ค่ะ และ พระ มวลสารค่ะ ค่ะ ไม่กล้าจะบอกหมดนะคะเดี๋ยวแบบว่ายังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแล้วโยมจะมากันแบบว่าตั้งแถวรอได้เลยนะคะมาก่อนได้ก่อนนะคะกาทีทองนะคะ
แถวอยู่โน้นครับแถวอยู่โน้น มาแถวโน้น เงินทุกใคร <laughs>
คนละขวดค่ะเข้าแถวเข้าแถว ขอคนละขวดนะคะคนละขวดนะคะ คนละขวดนะคะขอคนละขวด ขอคนละขวดแบ่งแบ่งกันนะคะแบ่งแบ่งกัน
เข้าแถวนู้นเลยครับเข้าแถวนู้นเลย
แบ่งคนละคนละพอนะคะแบ่งกันนะคะคนละขวดพอค่ะแบ่งกันนะคะ ปลาร้าเข้าแถวเลยค่ะปลาร้าเข้าแถวเลย เข้าแถวนะคะปลาร้าเข้าแถว คนละขวดเข้าแถว ปลาร้าเข้าแถวนะคะปลาร้า เข้าแถวนะคะปลาร้าเข้าแถว อ้าวโอ้ยไม่
เข้าแถวนู้นเลยครับ
ค่ะเจ้าภาพกองกฐินที่เข้ามาถึงในบริเวณวัดแล้วนะคะ ท่านใดที่ลงชื่อแล้วติดต่อที่กองอำนวยการได้เลยค่ะ ที่รับผ้าไตรนะคะ แล้วก็มงคลที่ระลึกค่ะ แต่ท่านใดที่เป็นเจ้าภาพกองกฐินและ ไม่ได้ลงชื่อนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่กองอำนวยการตรงจุดที่สองนะคะ เจ้าหน้าที่จิตอาสาจะ
ไม่ต้องกลัวนะคะปลาร้าหมดยังมีน้ำสมุนไพรนะคะ ต่อได้สองขวด แจกน้ำด้วยแจกปลาร้าก่อน ปลาร้าเข้าแถวนะคะปลาร้าเข้าแถวรับกับมือพี่ปอยฝ้ายเลยนะคะ
ทุกท่านที่เข้ามาถึงในบริเวณงานนะคะโรงทานจัดเตรียมน้ำแล้วก็ที่นั่งทานอาหารไว้ทานนะคะ และทั้งโต๊ะทั้งเก้าอี้ค่ะ รวมทั้งถังขยะที่มาทิ้งกล่องโฟมพลาสติกต่างๆนะคะ และขอความร่วมมือไม่นำมาทานในประรำพิธีนะคะ เนื่องจากว่าบางท่านทานแล้วก็ทิ้งเอาไว้ แต่สิ่งที่ทานแล้วไม่ทิ้งต้องรีบทานเลยนะคะ ขอความร่วมมือทานที่โรงทานค่ะ เนื่องจากว่ามีคนเข้ามาทานแล้วก็ทิ้งทั้ง
น้ำ
ทั้งโฟมไว้นะคะ เจ้าหน้าที่ตามเก็บไม่ทันนะคะ
เข้าแถวตรงนู้นเลยครับ
ขอความร่วมมือตรงนี้เราช่วยกันนะคะเนื่องจากว่าเป็นวันบุญค่ะ
เข้าแถวเลยครับ
ในประรำพิธีนะคะ ท่านจะเห็นว่าด้านหน้ามีต้นผ้าป่ากองกฐินค่ะ
พี่เข้าแถวนู้นเลยฮะ
เอาน้ำมาน้ำมาลูก
ตรงนี้ก็เริ่ม หนาแน่นขึ้นนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้
สาธุชนหลายท่านก็
เอาก็ไม่ได้ถ่ายด้วยนี่
ทำเป็นกองผ้าป่า เสร็จแล้วก็มาปักที่ต้นหางกฐินได้ค่ะ
เข้าแถวทางนู้นนะครับ
ได้แล้วปลาร้า
ครับวันนี้ต้องขอบคุณ คุณแม่สมถวิลนะครับ เป็นเจ้าภาพน้ำปลาร้าสิบหาลังครับผมอาจารย์วิเชษฐ์กมาเด้อมื้อนี้เด้อแม่เด้อ แซ่บบ่ ขอบคุณแม่สมถวิล
ครับ
เออ
ขอบคุณแม่ครับ
เออเอา
มื้อนี้ เป็นเจ้าภาพ
ครับ
แจกน้ำปลาร้าแซ่บปิ่นโตให้ครับวัดป่าเจริญราษฎร์นะครับผู้ที่มาเฮ็ดบุญครับผมขอบคุณแม่หลายๆนะครับเด้อครับ
อ่าไปไซแม่ก็อยากให้ไปน้ำกัน ขันแต่ละชีพพอเห็นเราไปไซไปไซ แยกกันเราบอกกันว่า
ไปเฮ็ดหน้ามันอันนี้หมู่บ้านนี่เบิด
เออ เบิดมือแม่
เบิดมือครับ
อ่าขอบคุณได้แม่เด้อจ้าขอบคุณครับ จ้าแม่จ้า